นียมของเป็นต่อเราเวียนเราเวียนกฐินกัน
ไม้ต่อไปอุดรเดี๋ยวจะพาไปกินซอยจุเนื้อตับแล้วก็สไบนางแจ่วขมเด็ดมากแซ่บๆเด้อ
คือ
ลำแห่อย่างเงี้ย
มาทั้งหมู่บ้าน
รู้เลยว่าเราสาย
เอามาได้
ญาติโยมจากฝั่งจันเนี่ยจะตามมาสมทบจริงเหรอ
มาด้วยจ้ะมาด้วยจ้ะ
มันเหมือนอะไรรู้ป่ะ
คิตตี้
คือเหมือนแบบ
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเขาเปิดเพลงก่อน
ไอ้ไอ้ไอ้
แล้วเดี๋ยวจะแบบ
น้องโมนี่อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่อุด้งแม่ก็อยู่อุด้ง
อุด้งหรืออุดร
อุด้ง
และนี่ใครเนี่ย น้องรามสวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่อุดร
นี่ วันนี้เป็นบ้านน้องรามพาเที่ยวได้ไหม
คือตอนนี้ความรู้สึกเคยดูหนังเรื่อง Home Alone ภาคแรกไหมออกมาจากบ้านก็เหมือนแบบนั้นนะเมื่อตอนเช้าเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวคนดูยังไม่ตั้งหลักเราเปิดคลิปกันอย่างนี้เลยคือเออ
เปิดคลิปกันเลยคือตอนนี้เราอยู่ที่อุดรคือก็เป็นรอบกฐินจากปีที่แล้วกฐินเป็นต่อที่จันทบุรีปีนี้มาอุดรจังหวัดของพี่เกลือเขา
หา อ่า อ่า
แล้วก็ตอนนี้ก็คุณแอนกับพี่เอ็กซ์กำลังรอกระเป๋าอยู่
แล้วอ้าวแล้วเราทำไมหลุดมาคุณเน้นงานจัดสรรจัดการ
งาน จัดระบบใช่แล้วเดี๋ยว
แต่คุณไม่แบกหามเลย
ไม่แบกหามพ่อพ่อจะแบกเมื่อไปเมืองนอก
โอเค
อืมคนอื่นดูแลได้
นี่เอาสวัสดี
และตอนนี้คือเราก็กำลังรอ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพ่อ
ฮะ
พองานแบกหามปุ๊บจบตรงนี้
จบตรงนี้วันนี้เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเราไปกินก้อยก่อนกินซอยจุก่อน
เดี๋ยว
มาถึงปุ๊บต้องกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
คอนเทนต์อื่นช่างมัน
อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าฟาร์มอีลี่อืมฟาร์มอีหลีฟาร์มอีหลีฟาร์มอีหลี
อ่านี่ไงเพราะว่าเขาเคยมาสวนเราวันนี้เราจะไปสวนเขาบ้างไปฟาร์มเขาบ้างลำดับถัดไปก็คือกฐิน
อ่า เราจะไปสวนเขาเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มอีหลี กฐินใช่
ซึ่งไม่ใช่วันนี้นะคนดูไม่ใช่วันนี้นะ
กฐินกฐินคือพรุ่งนี้
อ่าใช่
อ่าแต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นวันที่ทุกคนพบปะพบปะสักกลินก็มานะมาสมทบพรุ่งนี้เช้าที่งานกฐิน
น้องนับนิ้วเนี่ยจริงๆอ่ะอันเนี้ยต้องถือว่าเป็นกฐินเป็นต่อ
คืออยากให้เรานับเลยให้คนดูนับดีกว่า
ซึ่งพ่อโยนออกอย่างเงี้ยก็คือพ่อไม่รู้หรอกว่าใครมาไม่มา <laughs> เป็นจังหวัดที่เท่าไหร่ละที่เราตามๆกันมาเนี่ย
โอ้โห เรียกได้ว่า เอ้ย กระแสตอบรับดีนะไอ้ต้อยติ่งเนี่ยต้อยติ่งเนี่ย
เออ ใช่ใช่ต้อยติ่งต้อยติ่งวันนี้ก็ถือว่าจะกึ่งต้อยติ่งกึ่งอะไรไม่รู้โอ้โหปนไปหมดเพราะว่าสำคัญสุดคือเรามาอุดร
เออ ใช่ ใช่ ครับ
เป็นการต่อยอดกฐินจากปีที่แล้ว
ใช่ใช่เลย
อ่าตามเป็นกฐินเป็นต่อ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะว่าประเพณีกฐินของจังหวัดจันทบุรีเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์ เพราะว่าประเพณีของเขาคือเขาไปกฐินที่ไหน
อ่า
เขาจะเหมารถบัส
ฮะ
เขาเหมารถบัสมาจากจันทบุรีเพื่อมาเขาเรียกว่าการใช้กฐิน
ใครเหมารถบัส
ทางวัดสะโอ่ง
เอาอ้า
อ่า
วโอ้โห ญาติโยมจากฝั่งจันเนี่ยจะตามมาสมทบจริงเหรอ
มาด้วยจ้ะมาด้วยจ้ะใช่จ้ะ
อ๋อเหรอ
ก็ยินดีงานบุญก็ยินดีร่วมบุญมากๆเลยเพราะว่ากฐินก็เป็นอะไรที่เราทำทุกปีเนาะ
อ่าอ่า ใช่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  ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราจะไป
ใช่
เก็บข้าวเก็บของทำสมาธิหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ใช่ ทำสมาธิที่ร้านลาบ
แน่นอนเปิดลาลาบเลยมามามาอีสานขนาดนี้
<laughs> ใช่
สวัสดี วันนี้ต้อยติ่งตามมาด้วย
ตื้นตันมากที่ <laughs> คบแก๊งโดยไม่ได้นัดหมาย
คือ ในฐานะที่เป็นเจ้าบ้าน และเป็นภรรยาของพี่เกลือ
ต้อง
ซึ่งทำให้การจัดการทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่พี่เกลือหรอก อยู่ที่คนนี้
ฉันคนเดียวเลยจ้า
<laughs> อยู่ที่คนนี้
โอ้ยวุ่นวายเหลือเกิน
แต่ตอนนี้เนี่ยจับมัดมาได้แล้ว
มัดรวมตรงนี้ก่อน
มาตอนนี้ก่อน นี่คือชุดแรก
เดี๋ยว ชุดแรกเดี๋ยวจะมีมาอีกเย็นนี้ใช่รอดู
อ่านี่คือชุดแรก อ่าฮะ เออเออ เออได้ได้
มันแน่นมากๆ
ได้ ได้
คือใครที่ชอบกินสายซอยจุเนี่ยเราต้องมาร้านนี้
เดี๋ยวลืมสวัสดี สวัสดีฮะลุงเกลือ
สวัสดีครับ
วันนี้ขอต้อยติ่งตามมาด้วย
มาเลยยินดีต้อนรับสู่อุดรธานีครับ
อัน อันนี้เรา เราเปิดที่แรกด้วยการที่มา
ซอยจุก่อน
ซอยจุก่อนอ๋อ
ซอยจุก่อน
โอเค อ่ะ แล้วไอ้นี่อะไรเนี่ย ก้อยเก้ยอะไรเนี่ย
นี่ก้อยเหนียว
ไหน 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 ก้อยเหนียวคืออะไรอ่ะ
ก้อยเหนียวคือเนื้อก้อยที่เขาสับสับจนเนื้อเหนียวแล้วเขาปั้นเป็นก้อนพอเวลาพี่สั่งก้อยเนี่ยเขาถามว่าก้อยดิบหรือก้อยสุกเขาถามว่าเปรี้ยวหรือขม
ที่ ลำดับจะเป็นอย่างนี้ ที่เราถืออยู่คือก้อยดิบ
ก้อยเหนียวขม
ก้อยเหนียวขม
ก้อยเหนียวขมก้อยเหนียวจะเป็นก้อยดิบอยู่แล้ว
แสดงว่าถ้าเดินมาแล้วบอกก้อยเหนียวเนี่ย แสดงว่าคุณนี่คืออินไซต์
ไม่เฉพาะร้านนี้ที่มีข้าวเหนียว
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
เออ และอะไรอีกฮะ พี่ พี่เกลือ ทยอยมา ทยอยมา นี่อะไรอีกฮะเนี่ย
พวงนมย่างราวนมของวัว
อ่า โอเค อันนี้จะหนึบหนึบหน่อย อ่า ป้าเอาอะไรมาอีกอะเนี่ย
ลวกขาลาย
มันคือเนื้อน่องลายเอาไปลวก กินไม่ได้อันนี้กินไม่ได้
กินไม่ได้เลย
กินไม่ได้อันนี้กินไม่ได้
กินไม่ได้จานเดียว
โอ้ยตาย
กินไม่ได้แจ่วแจ่วขมเด็ดมาก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็อีก อีกตัวหนึ่ง
ถ้าถามแจ่วเปรี้ยวหรือแจ่วขมฮะ
อ่าอ่า
ร้านเขาจะเสิร์ฟอย่างนี้ก้นตื้นคือแจ่วเปรี้ยว
อ่า อ่า
ก้นลึกคือแจ่วขมผมบอกว่าถ้าเดินเข้าสู่วงการขมแล้วจะไม่กลับไปเปรี้ยว
อุ๊ย อย่างนั้นเลยเหรอ
มันคืออย่างนั้นคือเราจะรู้เลยว่าใครมากินอาหารอีสานแล้วบอกขอแจ่วเปรี้ยวแสดงว่าอันนี้
อืม ยัง ยังถือว่ายัง
อันนี้เพิ่งเข้าวงการแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเข้าสายลึกเป็นอีสานเต็มตัว
เอาอยู่
ขมเท่านั้น
ผมเท่านั้น อันนี้เป็นรู้กัน
อันนี้ก้อยคั่ว
ก็คือเป็นความสุกๆคั่วๆขึ้นมาหน่อยนึง
ใช่ใช่สุกด้วยการคั่ว
เนี่ยมาอีกอันนึงแล้ว อันนี้อะไรฮะ
อันนี้ก้อยชิ้นก้อยดิบชิ้นขม
ก้อยดิบชิ้นขม
ขม
อันนี้คือเสือร้องไห้
เสือร้องไห้ จิ้มเลยไหม จิ้มนะจิ้มนะ
โอ้ยตาย
เฮ้ยแบบนี้ดีมากโคตรอร่อยเลย
ตายตาย ตาย ตายนิน
อันเนี้ยบอกเลยว่า turn pro แล้ว
แต่เรามาเคลียร์กันตรงนี้ก่อนว่าตำที่ว่ากันที่อุดร
อืม
แบบนี้หรือแบบไหน ที่ว่าใช่
พี่ถ้าพี่พูดถึงส้มตำนี้ มีสารานุกรมไหมล่ะตามตามร้อยเอ็ดตามแต่มันมีตำโคราชตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ละจังหวัดมีมีของตัวเองแต่อุดรไม่ได้มีตำอุดรอุดรก็มีสามหมวดมีตำไทยปูปลาร้าตำปูนี่เป็นสามขาหลักหลังจากนั้นจะมีตำซั่วตำป่าตำหมูยอแต่ว่าอุดรเนี่ยเป็นจังหวัดที่ตำแม่งอร่อยทุกร้านอ่ะ
อ่าอ่าใช่ใช่ ขาหลัก จริงป่ะ ใครสายกินส้มตำเนี่ย มันว่ากันที่ปลาร้า
ใช่
มันปะว่ากันที่การหมักปลาร้า
ใช่แล้วปลาร้าของอีสานนะมันเป็นปลาร้าที่เราปรุง
อ่า
แต่ว่าปลาร้าอีสานนะกลับกลายเป็นปลาร้าสุกปลาร้าภาคกลางเนี่ยมันจะมีความเป็นดิบสูง
อ่า
การกินจุที่ถูกต้อง
คือ
เนื้อตับแล้วก็สบายนางหนึ่งสองสามคำเดียว เด้อแซ่บๆเด้อคำนี้เอาเข้าไปกรวบเข้าไป กรวบกรวบกรวบอืมมันจะกรุบกับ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 
กรุบ แล้วก็หวาน
แล้วก็หนุบ
แล้วก็หนุบ
ใช่แล้วตามด้วยสกรึบโอ้โห
ตามด้วยอะไรนะ
สกรึบหนึ่ง
และจะทำให้ทุกอย่างมันขับออกมา
โอ้โห แล้วก็กินไปเรื่อยๆเนี่ยบางบ้านแบบเพื่อนมาเงี้ยเขาเอาเนื้อไปซื้อเนื้อตลาดมาซื้ออะไรมาเขามาก้อยมาหั่นหมดทีก็หั่นใส่จานหมดทีก็หั่นใส่จานเอ้ยนก
อืม อ๋อมันเป็นอย่างนี้เลย
โอ้ยมันนกนกนก
โอ้ยตายตาย
แม่เป็นคนชอบกินแจ่วขมใช่ไหมแจ่วขมก็คือตอนนี้ยังขมติดลิ้นอยู่เลย
อ่า
<laughs> คิดว่ากินยาพารา
แต่พอจากจากอ่าเขาเรียกอาหารสวนแบบเรา
แต่ว่า อ่า
มาเจอแบบอาหาร
มันก็จะคนละ feel ไง
คนละฟินเลยนะ
อย่างที่สวนเรามันจะเน้นเป็นความแบบสดของอาหารทะเล
อ่า
อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดหรืออาหารป่าเครื่องแกงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าความรักและหลงไหลในส้มตำแม่ยังมีไง
อร่อยมากส้มตำเขาอร่อยมากน้ำปลาร้านัวมาก
เออ เออทุกคนพูดถึงปลาร้า
ครับ
ว่าปลาร้านี่คือความต่างของส้มตำที่แท้จริง
วัดกันที่ปลาร้าเหมือนกันนะ
เออเอาเข้าจริงแล้ว
บางที่ถ้าปลาร้าคาว ก็คือส้มตำจานนั้นก็คือจะไม่มีความอร่อย
อ่า
หรืออาจจะบางคนก็ชอบคาวก็ได้มันไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบแล้วคนอื่นจะไม่อร่อยไปด้วยอ่าอะไรอย่างนั้น
อ่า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  อ๋อเออ
เพราะอย่างที่บอกว่าลิ้นคนเราไม่เหมือนกันบางคนกินจานนี้บอกหวานบางคนบอกว่าไม่หวานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ใครหวานนะ
เฮ้ย ตกใจ หวานตลอด
คือความต่างของส้มตำมันว่ากันที่ปลาร้าใช่ไหมพ่อ
อยู่ที่สูตรบ้านใครบ้านมันดี
นั่นน่ะสิใช่ไหมนี่ยังไม่ถึงไหนเลยนะนี่ยังแบบออกมาจากเอ่อเขาเล่นสนามบินประมาณสิบห้าทีแวะกิน
เออใช่ ใช่ ใช่ ครับ
ปลาไปครึ่งคลิปแล้ว
ถูกต้องนี่ไง
อือหือ
อืมเยี่ยม
หลังๆนะเรามีแต่คลิปแม่ <laughs> เอาอะไรใส่เข้าไปในปากเนี่ย
จนมีคนมาคอมเมนต์ว่าเจอแอนทีไรก็กิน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 อันนี้เขาชมใช่ไหม
ตอนนี้เนี่ย ด้วยความที่ รถเราเนี่ย <laughs> สมาชิกเยอะนิดนึง
ไอ้เหี้ยมีทั้งเด็กและผู้สูงอายุ
แล้ว แพ็คยังกับรถโรงเรียน
เออ
และแน่นอนเด็กๆระหว่าง
เออ
รับจากโรงเรียนกลับบ้านเนี่ยก็จะอย่างนี้แหละ
ความเงียบสงบ ตอนนี้ไม่ใช่โซดาป๊อปแล้ว โซดาป่วน
ยายครับ ตอนเด็กๆแอนเป็นอย่างนี้ไหมเวลาเข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียนนะครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแอนตอนเด็กๆตอนเด็กๆแม่เป็นอย่างนี้ไหมครับ
ลำไทยอย่างเดียว
ไม่เป็นเรียบร้อยมากเรียบร้อย
แต่เป็นคนร่วมกิจกรรมกับเขาหมด
ไม่ร่วมเพราะว่าคือเป็นคนที่แบบว่าอยากสวยเงียบๆ
ไม่ร่วมด้วย สวยเงียบๆ โอ้โหแม่นี่คือ ไอ้ที่แม่เล่าอ่ะลุงก็นึกว่าเอารถตู้คันหนึ่งอันนี้ไม่ใช่แล้ว
ใช่
อันนี้คือมามาทั้งคณะ
ใช่แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาจะไปเปิดเต็มที่สวนของเกลือ
มันเหมือนอะไรรู้ป่ะ
คิตตี้
คือเหมือนแบบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเขาเปิดเพลงก่อน
ไอ้ไอ้ไอ้
แล้วเดี๋ยวจะแบบให้ดู
เดี๋ยวคันนี้เข้าไปที่สวนเนี่ยพวกนี้
พรุ่งนี้เข้าไปที่วัดแล้วก็ไปที่สวน
คันนี้เข้าไปที่สวน เดี๋ยวฮะเข้าไปวัดแต่ไม่ได้ไปเปิดแสงสีเสียงใช่ไหม
เปล่า
นี่แสดงว่าชาวจันทร์ที่เขาเรียกว่าคืนกฐินเนี่ยเฮ้ยเราจริงจัง
ใช่ จริงจัง
วันนี้อาจจะยังไม่เห็นจำนวนคนเพราะว่าเช็คอินเข้านอนไปหมดแล้วพรุ่งนี้มีเช้า
ใช่ ใช่ใช่ โอเค
โอเค
ไปพักผ่อน
โอเคอ่ะโอเคครับ
ได้ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกัน
พักผ่อนครับ บาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
พ่อ
ครับผม
เช้าวันใหม่
ครับ
ลำดับวันนี้เป็นยังไงบ้างพ่อรู้ลำดับการไหมถึงแม้เราจะได้ไม่เป็นคนจัดก็ตาม
ก็ เคลื่อนขบวนเขาก็จะมีขบวนกฐินอะไรอย่างเงี้ยเดินขบวนกันก็ประมาณเนี่ยช่วงสายๆหน่อยเก้าโมง
อ่า อ่า
เสร็จปั๊บทอดกฐินประมาณสิบโมง
อ่าออกแปดเคลื่อนขบวนเก้าแล้วก็ทอดสิบ
นั่นคือ นั่นคือที่เราตั้งใจไว้อ่าฮะ
ตอนนี้เก้ากว่า รอประธานในพิธี
<laughs> เราเราประธานอยู่
รอประธานประธานใหญ่จากจันทบุรี
เราประธานใหญ่แป๊บหนึ่ง
ได้ใช่ไหมลุงลุคนี้
ได้ไหมได้แหละ ถูกต้อง
สวยมาก ตัวตัวจริงสวยกว่าในโทรทัศน์ ขอบคุณค่ะ
เขาพูดเป็นมารยาทแม่เขาพูดเป็นมารยาท
ไม่เขาก็บอก ไม่เขาเห็นตามจริงไง
เขาเป็นเป็นมารยาทอ๋อเราขึ้นปะ
ได้เลิก
ได้เลิกปะ มาถึงก็ตั้งขบวนเลย
เมียเธอนี่แหละ
เอาเป้ให้พี่ยัน
คือ รู้เลยว่าเราสาย
เอามาได้
พอดีเลย
เขาเดินเสร็จแล้วเขาเดินเสร็จแล้ว เขากำลังไปขึ้นอุโบสถ
แม่
ค่ะ
คือไปยังถามจริง
เป้
เขาเดินกันไปเรียบร้อยแล้ว
ไปยังเขาเดินกันหมดสามรอบแล้วค่ะ
แล้วก็คณะเราก็เพิ่งมา
ใช่ค่ะ
สารภาพกับท่านผู้ชมไปก่อน
ไม่แล้ว แล้วมารอบที่สามพอดีที่แบบจบปุ๊บมาปุ๊บเลย
อ๋อที่จะต้องมา นำถวายพอดีเดะตั้งแถว
ใช่ มาแบบเหมือนใครปล่อยคิวแบบคิวแล้วก็ปึ๊ดมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เน้นเน้นเข้าร่วม
ใช่ค่ะมาค่ะ
เดี๋ยวทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
พูดว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากคุณมาช้ามาเลยทุกอย่างมาเลยเร็ว
แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ก็คือถวายผ้า
อ่าพระไตร
พระไตรพระไตรกับพระประธาน
อ่าโอเค
นะฮะแล้วก็มีพระองค์พระประธานอีกองค์หนึ่ง
อ่า
ด้านหน้าแล้วค่อยเข้าทำพิธีกฐินอ่าแต่เมื่อกี้เราแห่รอบไปแล้ว
อ่า อ่าโอเค อ่า
ไม่ทัน
ลุงศิลป์ลุงศิลป์นี่คือกฐินจากจันทร์ป่ะต้นเนี้ย
ตอนนี้จากจันทร์นะเนี่ย
นี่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 ต้นนี้จากจันทร์นั่นหิ้วกันมาเองเลย
จากจันทบุรี หิ้วกันมาจากโน่น
ลุงศิลป์ผมอยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตดึงตัวลุงศิลป์อย่างนี้ครับ รถใครจอดอยู่เนี่ยบอกเข้าไปว่ารถเรานั่นแหละ
<laughs> รถมาจากจันทบุรีนะนำคณะมาเพื่อที่จะมาร่วมทอดกฐินกับคุณเกลือเขา
มา โอ้โห มากันเป็นมาทั้งหมดกี่กี่คนเอ่ย
นะ มาเป็นคณะห้าห้าสิบกว่าชีวิต
ห้าสิบกว่าชีวิตจากจันทร์
<laughs> นี่ที่
ถามจริงๆเลยลุงศิลป์บนรถทำอะไรนั่งกันนิ่งๆ
โอ้ทั้งวัน
<laughs> ลุงศิลป์
อย่างที่ขาด
ขอเสียมารยาทขบวนเขาไปนู่นแล้วเดี๋ยวเราต้องตามกันไปแล้วโอเค
ไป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 
แม่เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
เกิดขึ้นจากการที่เราลงรถช้า
มาถึงเราก็เข้าฉากเลย
ใช่เราก็เข้าฉากเลย
ซึ่งเมื่อกี้เป็นลักษณะการถวายผ้าไตรกับพระประธานเขา
ใช่ ใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
เราก็ไม่รู้ธรรมเนียมของทางอีสาน
อ่าอ่า
ว่าเป็นยังไงแต่เราก็พยายามทำตามเขา
อ่า ก็ประมาณเกาะแขนแล้วไปเป็นขบวนซะอ่า
ใช่
ซึ่งเอาละเริ่มตั้งอีกแล้วขบวนเนี่ยเน้นขบวนจังเลย
ไปอีกแล้ว ไปแล้ว
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
และก็ปีถัดไปที่เราเวียนกันมาเจอเรายกกันมาอุดร
ใช่ ปีที่แล้วเราไปที่จันทบุรีกันปีนี้ชาวจันทบุรีไม่น่าเชื่อครับพี่น้องครับเขาบอกว่าใครไปช่วยเขาเขาจะไม่ลืมเขาต้องมาช่วยกลับคืนผมนึกว่าเออเขาพูดเล่นๆเป็นมุกชาวบ้านแล้วไม่ใช่มาเฉพาะญาติญาติที่เราไปทำนะฮะ
ไหม จริงจัง อ่ะฮะ
มาทั้งหมู่บ้านคืนกฐิน
คือกฐินแก๊งเป็นต่อเนี่ย เหมือนขาดนะเนี่ย
ไอ้เหลิมกำลังเดินทางมาจากขอนแก่นเชื่อเลยใจมันอ่ะไม่คิดจะเข้าโบสถ์มันคิดจะเข้าไปที่สวนอย่างเดียวมันคงคิดว่าเอ๊ะพิธีทางสงฆ์อาจจะไม่ต้องปาร์ตี้เลยดีกว่า
อืม ทางสงฆ์เนี่ยไม่ต้อง ไม่ อ๋อแล้วเนี่ยเราถ่ายคลิปออกทีวีอย่างเงี้ยมันมันจะประจานเขาหรือเปล่า
ไม่หรอกคนเขารู้แล้วมันเป็นคนชั่ว
แต่อย่างนี้ พอ
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นเร็วอย่างเร็วมาก
อย่างเร็วมากคือจริงๆแล้วตอนที่เรามาถึงเนี่ยเขาได้เดินขบวนเดินรอบโบสถ์กันแล้ว
อ่า
พอมาถึงเสร็จปุ๊บไปห่มผ้าพระประธาน
อ่า
ของวัดอะไรอย่างนี้ก็ก็เขาเรียกว่ามาต่อเลย แล้วก็พอได้ห่มผ้าพระประธานสองจุดแล้วในอุโบสถแล้วก็หน้าวัดเสร็จ ตอนนี้ก็เข้ามาเข้าสู่พิธีทอดกฐินแล้ว
อ่าตอนนี้แหละที่ที่ญาติโยมจะเอากฐินมาถวาย
อืม ใช่
อ่าโอเคอย่างเงี้ยงี้
ใช่ ก็ทุกคนก็จะเตรียมตัวจดเลข
อ่าจังหวะนี้แหละ
อ่า
นี่ถือว่ากฐินแก๊งเป็นต่อ
ใช่ก็เป็นกฐิน ครั้งที่เจ็ดแล้วของเป็นต่อที่ที่ทำกฐินด้วยกัน
อ๋อ แต่ดูเหมือนจะมากันไม่ค่อยครบนะ
มาไม่ค่อยครบคุณศักริน เขานัดไว้เขาอยู่ไหนนะอุ๊ดนะ
ตอนนี้เขากำลังออกมาจากขอนแก่น
เขารู้ใช่ไหมว่าจัดอุดร
เมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้เราไปที่จันทบุรีก็เหมือนกันเขาไม่ชอบพิธีการทางสงฆ์ เขาชอบทางทางโลก
ลุงเกลือเมื่อกี้มัคคทายกเขาเล่า
ฮะ
story มี story เกี่ยวกับผ้าไตรเป็นผ้าไตรพระราชทานเหรอ
ใช่ ใช่พระพระไตรพระราชาเนี่ยเป็นพระไตรอธิษฐานจิตของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าพี่ดนัยจันเจ้าฉายเนี่ยนะฮะ
เออยังไง อ่า ฮะ
ก็คือเข้าไปกราบพระบาทบอกว่าอยากจะทำกฐินเพื่อเป็นเป็นพระราชกุศลให้กับองค์สมเด็จพระเทพนะท่านก็ท่านก็เลยรับเวลาแบบกราบบังคมทูลพระองค์ท่านเนี่ยพระองค์ท่านก็เตรียมพระไตรท่านจะตั้งอธิษฐานจิตให้
อ่า อืม
แล้วค่อยมอบพระไตรเนี่ยให้แก่ผู้ที่ขอพระราชทานอนุญาตเพื่อนำไปถวาย
อ๋อเมื่อกี้ข้อมูลถูกต้องก็คือเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบพรรษา
อ่าเจ็ดสิบ
ใช่ใช่
ก็ตรงกันกับพรรษา
พรรษาชายพระชนมายุของสมเด็จพระกิติฐาธิราชเจ้าพอดี
อ่า อืม
ด้วยความที่เราโชคดี
อืม
เหมือนจะเป็นวัดสุดท้ายเลยครับที่ได้
อืม
ที่เราได้เพราะว่าพี่ดนัยก็มาบรรยายที่อุดรพอดีพอพี่ดนัยรู้ว่าเราแบบเฮ้ยเราทำกฐินที่นี่พี่ดนัยเลยเอานำมา
พี่ดนัย อ่าโอ้ยดีจัง
เป็นวัดบ้านๆที่ได้รับพระกฐินพระราชทาน
มันบ้านๆอ่าอ่านี่ไงเขาพูดถึง wristband wristband คืออะไร
wristband สีสีม่วงเป็นสีของพระเทพพี่ดนัยก็เลยทำมา
อ่า
เพื่อเอาไว้แจกในงานกฐินครั้งนี้สายทานพระไตรกฐินเนี้ยก็คือทำถวายองค์สมเด็จพระเทพ
อ่าอ่า อ๋อนี่ไง wristband ที่ว่านะฮะ
ใช่เป็นที่เป็นของที่ระลึก จากทางคุณดนัยที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพกับเราจาก ทำโดยมุ้ยที่ทำดีค่ะ
อ่า ตำนาน
ตำนาน
เอาอีกแล้วเรา
ทำไมเขาใส่เสื้อ คือเวลาจัดของไปต่างจังหวัดเนี่ยเขาไม่เคยให้จัดให้อยู่แล้วใช่ไหม
จะเล่าให้ท่านผู้ชมว่าสีเสื้อพ่ออาจจะไม่ได้อ่านลายกลุ่มนิดนึงแต่มันมีเหตุมันมีเหตุ
เรา ใช่ ไม่ คือเราก็วางใจเพราะเขาเป็นคนไม่เคยพลาดเรื่องเสื้อผ้าวันนี้ถามพ่อเสื้อขาวล่ะ พ่อก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อไม่มีเสื้อขาว จัดเสื้อผ้ายังไงวะ
หลายสิ่งไงด้วยความเร่งรีบหลายๆอย่างหยิบกางเกงได้ลืมเสื้อก็ไม่เป็นไรอยู่ที่ใจอยู่ที่ใจอยู่ที่ใจ
ขออภัยไว้ณที่นี้ เมื่อกี้ ลุงเกลือ
ฮะ
แบบแชร์ไอเดียกับ
ใช่
ลุงว่าเอ๊ะนี่ปีที่เจ็ดกฐินเป็นต่อที่ทำต่อเนื่องกันมาปีที่สิบนี่คิดข้ามช็อตเลย
อืม ใช่ กรุงเทพ
อ่ะ
จัดที่กรุงเทพ
กลับไปที่กรุงเทพ
ใช่
แล้วก็ด้วยชื่อกฐินที่เป็นชื่อกฐินเป็นต่อเนี่ย
ใช่
ก็จะได้ใช้โอกาสนี้แหละ
จัด meeting ใหญ่ คือกฐินตอนเช้า
อ่า
ตอนเย็นปาร์ตี้
เดี๋ยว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 
เนี่ย
ไอ้ไอ้เริ่มมาดี
ดีแล้วก็ meeting
มาสาธุบุญร่วมกันนะพี่น้อง
แน่นมากปักปัก
คือสงกรานต์ festival ดูดิมันนั่งข้างแอนแป๊บเดียวขำตลอดแม่ไม่ได้ขายขำแม่ขายสวย
แม่ขายสวยแล้วแม่เขาเลิกแล้วนะหลังจากนี้แม่เขาเลิกแล้วเขาขายสวยใช่ใช่ใช่ ตอนนี้รวบรวมนักบัญชีกันอยู่
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค นี่ก็ นี่ก็ถิ่นเมืองจันทร์เรานี่ใช่ไหมครับอ่า อ่า นี่ก็ถิ่นเมืองจันทร์เรานะครับ
ค่ะ
นี่เขาเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาตอนนี้นักบัญชีเขาลง นักบัญชีตอนนี้ลงทำ
ลุงอะทำบุญยัง
ลุงลืมเอาเป๋าตังมา ขอเป็นสายโอนได้ไหมโอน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 
โอนได้
โอนโอนโอน
โอนได้
อันนี้มีเรื่องเล่า
ยังไง
ครั้งที่เป็นเจ้าภาพกฐิน จะได้ธงกลับบ้านเป็นสิ่งที่เราจะสะสมทุกครั้งที่มาเราจะได้ธงกลับบ้าน และที่บ้านมิ้นเนี่ยธงเนี่ยแขวนเป็น ห้องพัก คราวนี้ได้เต่านะคะ
สวยสวยสวย
ของสะสม
เราโอนก่อนโอนก่อน
เอามามาเดี๋ยวก่อนนะ
แม่ ที่เขาขานยอดจากจันเนี่ยทำไมสาธุกันดังจัง
คนจันทร์ไปที่ไหนก็ต้องดัง
พระของวัดเรารุ่นแรกพระที่เห็นนี่คือพระในอุโบสถเป็นพระรุ่นแรกของวัด ใช่
คณะเราจะมีของที่ระลึกมอบให้กัน
ส่วนคณะเดี๋ยวหลวงพ่อมีของที่มอบให้ทุกคนนะครับ
สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อย
และเหตุที่หยิบขึ้นมาเนี่ยจะจดบันทึกไม่ใช่
หกตัวเต็มเต็ม
หกตัวเต็มเต็มเดี๋ยว จดบันทึกหรืออะไร
เราใครรู้เรื่องยอดที่เราสามารถแบบรวบ
จดยอด
ใช่
แต่ทำไมเปิดแอปเป่าตังกันเร็วเลย
ฮะ
เราเดินเอ๊ะผมก็มีถวายแล้วแม่ไปไหน
ทักทายแฟนคลับ
ทักทายแฟนคลับอะไรเราจะเดินไปลงทานเราเห็นนะเมื่อกี้เราเราจับได้นะ
ไม่ เราเห็นแล้วว่าเขามีทั้งซุปหน่อไม้ทั้งอะไรอย่างเงี้ยเราพลาดไม่ได้
สำรวจสำรวจตลาด
ใช่เราสำรวจตลาดเราพลาดไม่ได้เดินหาสามี
อ๋อโอเค เอาสามีเดินล้อมอยู่นิดหน่อย
โอเคยัง
คนเขารอคอนเทนต์อยู่
คอนเทนต์ว่า
รู้อยู่แล้วเวลาแม่มาวัดน่ะ
เมื่อกี้ อยากจะเดินแบบลำแห่อย่างเงี้ย
เนื่องจากอาจต้องเล่าว่าไม่มีขบวนนะอ่าแต่ประเด็น
อ๋อ
คนเขารอคอนเทนต์นี้อยู่ อุดหนุนแผงเนี่ย
คือเมื่อวานอ่ะพ่อซื้อไปเกือบหมื่นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แฟนคลับเขาทักทายกู
นะโอ้เน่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 
เนี่ยเห็นไหมดูดูดูเนี่ย
อ่ะเนี่ย
อ๋อได้ค่ะ อยู่นี่ค่ะ
เออ เปล่าเขาจะถามถึงพ่อไง
ทาง สุดท้ายฉันก็เป็นเพียงแค่ทางผ่าน สุดท้ายฉันก็เป็นเพียงแค่ทางผ่านพอชาคริตมาเขาไปแล้ว
ใช่ <laughs>
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ รอก่อนนะคะเดี๋ยวจะยกไปให้ ได้ค่ะมาโอ้
อุ้ย
แล้วจะอุ้มไหวไหมเนี่ย
ไหวไหม อุ้ยน่ารักจังเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่ไงเป็นไงเป็นไง
ค่ะแก
นี่เป็นไง
เขาเรียกเรตติ้ง
แต่เมื่อกี้ตอนท้ายเหมือนขอขอส้มตำเขาจานหนึ่งนี่อ๋อเดี๋ยวเขาเอามาให้อ่ะเอาอันนี้เอาเอาอะไรเนี่ย
สิริมงคล
อ่า ได้มา
แขวนเลย
เมื่อกี้เขาแจกยอดแล้วนะว่าสรุปยอดได้เท่าไหร่
เท่าไหร่
เลขหกหลักพอดีเลย สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหกเก้า
เรียบร้อยแล้วครับ
คนมันจะมีดวงยังไงมันก็ถูก ค่ะ ค่ะได้ค่ะ อุ้ยนี่ไงเขาเตรียมมาให้เราเลยเนี่ยดูเนี่ย
นี่อะไรครับ
ทอดไก่ค่ะ
อุ้ยขอบคุณครับโอ้โหเบิ้มเลย
ยกให้เป็นลังเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ครับนี่เอาไปเอาให้เขาทั้งกล่องเลยเหรอแม่
ฟาร์ม ค่ะ
เขาคุยพูดเล่นหรือเปล่า
ไม่ไม่พูดเล่นค่ะเอาไปฟาร์มอีหลีคนนี้เลยค่ะ
อ๋อเออใช่คนเยอะคนเยอะเออเออเออแม่แม่แม่นู่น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 
ไก่ค่ะ
โอ้ มาเป็นกล่องเลย
เขาบอกว่าแม่ยังไม่ได้กินอะไรใช่ไหมคะเดี๋ยวแม่ไปทอดไก่มาให้
พอได้ยินเสียงกรีดการ์ดกรีดการ์ดนี่ไงนี่ไงกรีดการ์ด เสียงกรีดการ์ดทำไมเราเราทำไมอ่ะ
เมื่อกี้เราเข้าไปอ่ะเสียงแบบเบาๆอ๋อ
เบาๆพอเป็นมารยาท ให้รู้ซะว่าตัวไหนตัวจริง และสุดท้ายมันก็จะมาจบกันที่ที่โต๊ะง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ
ก็ ตอนนี้ถึงเวลากินแล้ว ได้ทำหน้าที่เรียบร้อย
อ่า อ่า
ไม่ใช่กฐินนะ
อ่า
ถ่ายรูปกับสาวๆโรงทาน
<laughs> ได้เลยโอ้สองจังหวัดจากบุรีรัมย์
จบไปแล้ววันนี้
นี่แค่งานกฐินนะ
แค่งานกฐิน
ยังไม่ได้ไปม้วนจอยที่ฟาร์มนะ
ยัง คือคลิปเดียวไม่น่าจะเอาอยู่ ต้องขอลุงเล่
คือเดี๋ยวนะ กินข้าวก็ปาไปครึ่งลิฟต์แล้ว
เดี๋ยว
ยังไม่ได้กฐินเลย
สวนต้องแยกออกไป
ต้องแยกแล้ว
อ่าเพราะว่าคือคนก็รอดูอยู่ว่าสวนฟาร์มอีลี่นี่เขาสวนผสมเขาเป็นแบบว่าสวนแบบว่าแบบว่าผักพืชผลไม้เต็มไปหมด
ใช่ใช่
ผสมมั่วไปหมด
ผสมมั่วไปหมดเดี๋ยวเราไปดูสวยงามมาก
ซึ่งกฐินเนี่ยเราสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
ได้กินของ
อนุโมทนาร่วมอนุโมทนาร่วมกันก่อนนะครับ
แล้วก็ได้กินของอร่อยอร่อยของอุดรด้วยเป็นที่สัญญากับแฟนๆมานานแล้วว่าจะมาถึงถิ่น วันนี้ได้มาแล้วต้องรอดู
มาเลย
อ่า
มาที่ฟาร์มอีหลี
อะไรนะเขาบอกว่าเสียงกรี๊ดเขาไม่เยอะเท่าพ่อเขาก็เลยงอน
เหรอ
ให้รู้บ้าง
อ่ะงั้นงั้นปิดคลิปอ่ะมามาปิดคลิปกันให้หมดเลยมา
หนูจะมากินไก่ทอดหนูหิวแล้วลูก
นี่ขอโทษนะคะเขาบอกว่าคุณแอนคะเดี๋ยวไปทอดไก่มาให้
โทษนะ ตอนนี้ทุกคนรู้หมดแล้วว่าที่มาคณะมาสายเพราะมึง
ขอกดอ่าฝากไอ้กดไลค์กดกระดิ่งไง
อ่ะ
สี่สามสอง
สี่สามสอง
พูดเอาให้พูด
ช่องมึง
เอาก็ก็พูด
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยฮะจะพันกดกระดิ่งไว้ด้วยฮะมีคอนเทนต์ใหม่จะได้แจ้งเตือนก่อนใครเลยครับ
เย้
เออเราปิดแบบเขาไม่ได้หรือไง
เออยังไง
เออเราเอาเอาเอาแบบเขาอะมีคอนเทนต์ใหม่ก็
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็กรุณากด subscribe กดกระดิ่งดุ๊งดิ้งดุ๊งดิ้งดุ๊งดิ้งด้วยค่ะ
กดไลค์
ไม่ไลค์
กดไลค์กด subscribe
ไม่ใช่ subscribe กระดิ่งดุ๊งดิ้ง
อ่
กดไลค์ก่อน
ยังไม่ไลค์
กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
สี่สามสอง
และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ กรุณากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อที่จะไม่พลาด
ขายถุงขยะเหรอ ขายถุงขยะเสียงเนี้ยเสียงเนี้ยขายถุงขยะนะ
ทำไมทำไมเขาเปิดเพลงแล้วอ่ะไปแล้ว
เราจะได้ปิดคลิปไหมเนี่ย อ่ะเอางี้อย่าลืมนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนิ่งๆจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเราได้ดูก่อนใครเลย